มนุษย์และสัตว์นั้น เมื่อได้เกิดมาบนโลก ใบนี้แล้ว ก็ย่อมจะได้อยู่ร่วมกับโลกนี้ จนกว่าจะสลายแตกดับจากธาตุขันธ์นี้ไป หรือไม่ว่าจะอยู่โลกไหน ภพไหนก็แล้วแต่ เมื่อไปเกิดณภพใดแดนใดนั้น ก็ต้องได้อาศัยพึ่งพา กับภพนั้นแดนนั้นโลกนั้น จนกว่าจะดับสิ้น ชีวิต จิตกับธาตุขันธ์นั้นแยกออกจากกัน ดังนั้นแล้วเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือดวงจิตใดเกิดมาเป็นมนุษย์หรือสัตว์นั้น ในโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องอาศัยโลกนี้ไปจนกว่าจะแตกดับจากธาตุขันธ์ แล้วตัวรู้หรือธาตุรู้ คือจิตวิญญาณนั้นแยกออกไป จึงจะไม่ได้อาศัยโลก ใบนี้ในภพนี้ที่เรามาจุติและเกิดนี้ ได้ ดังนั้นแล้วเมื่อเกิดมาแล้วในภพนี้ชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นอะไรก็ดี เราจึงต้อง อยู่กับสังคมโลกนั้น ให้ได้ เราจะหลีกลี้หลีกหนี ออกจากสังคมโลกนั้น ไม่ได้เลย ดังนั้นเราต้องอาศัย กายสังขารที่มีจิตวิญญาณครองนี้ มันก็ต้องอาศัยโลกนี้อยู่ เราต้องอยู่กับสังคมโลกนี้ อยู่กับสภาวะธรรม ต่างๆในโลกนี้ ต่อไป เรื่อยๆจนกว่าจะดับสิ้นซึ่งธาตุและขันธ์นี้ออกไป จึงมีคำถามถามว่าดังนั้นแล้ว เมื่อเราต้องอาศัยโลกนี้ อยู่ต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่นี้ เราต้องอยู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้ จะหลีก เลี่ยงหนีไปไม่ได้นั้น เราจะทำยังไงจึงจะทำให้ไม่ทุกข์ กับการครองชีวิตอยู่กับโลกนี้ สังคมนี้ สิ่งแวดล้อมนี้ สภาวะธรรมเหล่านี้ นั้นได้ จึงมีคำตอบมามากมายว่าเราควรอาศัยธรรมะเข้ามาประกอบในชีวิตประจำวัน บางท่านก็บอกว่าควรอาศัยการทำความรู้ความเข้าใจ กับสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านั้น เราก็จะอยู่ร่วมกับสังคมโลกสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้อย่างไม่ทุกข์ ทีนี้ความเป็นจริงตามที่ ถ้าเป็นปู่พูด ถ้าปู่จะแนะนำ ปู่จะแนะนำบอกว่า เมื่อเราเกิดมาครองธาตุขันธ์นี้ มีจิตวิญญาณ เข้ามาอาศัยอยู่แล้ว ธาตุขันธ์และจิตวิญญาณนี้มันเป็นเรื่องของโลกนะ เราก็ ใช้ธาตุขันธ์นี้ อยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับสังคมโลกนี้อยู่ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั้นจริง แต่ถ้าจะทำให้ไม่ทุกข์ กับการอยู่อาศัย ในโลกใบนี้ในสังคมสิ่งแวดล้อมนี้ได้ อย่างไม่ทุกข์นั้น มีเพียงอย่างเดียว คือการไม่ ไปยึดสิ่งเหล่านั้น การไม่ไปยึด สังคมโลกสิ่งแวดล้อมโลก นั่นก็คือการปล่อยวาง เมื่อเราไม่ยึดเราปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นแล้วเราก็จะไม่เกิดความทุกข์กับสิ่งนั้น จึงย้อนไปว่าถ้าเราไม่ไปยึดแล้วปล่อยวางได้นั้นเราจึงอาศัยธรรมะ เราจึงอาศัยความเข้าใจ ในเรื่องของโลก ให้ท่องแท้ แล้วเราจะทำยังไงจึงจะ เข้าใจมัน เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของโลกในเรื่องของสภาวธรรม ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมเหล่านั้นตามความเป็นจริงขึ้นมาได้ มันก็จะไม่มีจิตออกไปยึดสิ่งเหล่านั้น มาก่อให้เกิดความทุกข์ที่ใจ ดังนั้นแล้วเบื้องต้น จึงขอแนะนำให้เข้าใจในเรื่องของกรรมก่อน ถ้าเรา ในเบื้องต้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกรรม เราก็จะเข้าใจว่าที่เรามาเกิดนี้ก็เพราะว่ากรรม เพราะผลของกรรมส่งให้มาเกิด แล้วเราก็อยู่กับกรรมนั้น ต่อไป ดังนั้นบุคคลอื่นเขาสัตว์อื่นใดก็แล้วแต่ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ก็ล้วนเกิดมาเพราะกรรมและผลของกรรมที่ส่งให้มาเกิดทั้งนั้น อย่างเดียวกันทั้งนั้นเลย ไม่มีนอกเหนือมาจากกรรม ไม่ใช่ว่าคนนั้นมาเกิดไม่ใช่เรื่องของกรรมส่งให้มาเกิด สัตว์ตัวนั้นมาเกิดไม่ใช่เรื่องของกรรมส่งให้มาเกิด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์หรือเทวดามารพรหมองค์ ยมยักษ์ หรือจะอินจะพรหมยมยักษ์ ดวงจิตดวงวิญญาณไหนก็แล้วแต่จะเกิดในภพไหนชาติไหนก็แล้วแต่ จะเกิดอยู่ในภูมิไหนก็แล้วแต่ ก็ล้วนเกิดขึ้นมาเพราะกรรมและผลของกรรมส่งให้ ต้องมาเกิดทั้งนั้น ในเบื้องต้นจึงแนะนำให้เข้าใจในเรื่องของกรรม ว่าเรามาเกิดในภพนี้ชาตินี้มาเกิดในตระกูลที่ดีตระกูลที่ไม่ดีตระกูลที่รวยตระกูลที่ไม่รวย เกิดมารูปสวยหรือขี้เหร่ ก็ล้วนเกิดมาเพราะกรรมและผลของกรรมส่งให้มาเกิดให้ได้รับเช่นนี้ ให้ได้เป็นเช่นนี้ บุคคลใดๆใครหน้าไหนสัตว์ตัวใดก็เช่นเดียวกัน ก็ล้วนแล้วเกิดมาเพราะกรรมและผลของกรรมส่งผลให้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดมาในสภาวะในสิ่งแวดล้อมในสังคมแบบไหนประเภทใด ก็ล้วนแต่เป็นกรรมและผลของกรรมส่งผลให้ทั้งนั้นกรรมนั้นคือเราทำเองทั้งนั้น ถ้าเบื้องต้นเราทำความเข้าใจในเรื่องของกรรมให้เข้าใจให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจจริงๆอย่างนี้ จิตมันก็จะค่อยๆคลายไม่ออกไปยึด ว่าตัวเราก็ดีตัวใครคนใดก็ดี สัตว์ใดก็ดีเขาจะเป็นไปตามธรรมชาติแห่งกฎแห่งกรรมที่ส่งผลให้เขาทั้งนั้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้เราก็จะไม่ออกไปยึดเราก็จะคลายไม่ออกไปยึด สิ่งเหล่านั้นนั้นได้ ในเบื้องต้น มันก็จะทำให้เราบรรเทาความทุกข์ความสุขทางใจลงได้ เมื่อบรรเทาความทุกข์ความสุขทางใจลงได้จิตก็จะสงบ พอจิตสงบนั้นแหละเราจะพบความสุขอันแท้จริง ที่ไม่ได้เจือปน ด้วยอามิสที่ก่อให้เกิดความสุขความทุกข์ทางใจ แต่คนส่วนมากจะไปปรุงแต่งให้มันเหนือกรรม ปรุงแต่งสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ทำให้ทุกข์ทางใจ แล้วก็ดิ้นหนีหา สร้างไม่ให้เกิดความทุกข์ทางใจเพื่อให้เกิดความสุขทางใจ มันก็จะเป็นการหาอามิส สินจ้าง เข้ามาในการกระทำให้เกิดความสุขทางใจ แต่ถ้าเราทำความเข้าใจให้เข้าใจในเรื่องของกรรมในเบื้องต้นนี้ ว่าแต่ละบุคคลสัตว์ตัวใดก็ดี บุคคลใดก็ดี ก็ล้วนแล้วเกิดมาแต่กรรม และผลของกรรมและก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมและผลของกรรมนั้นๆ ไม่ว่าเขาจะดีจะชั่ว ไม่ว่าเขาจะเป็นเช่นไร เป็นอย่างไร ก็ล้วนเป็นไปตามกรรมของเขาที่สร้างมาและผลของกรรมที่ส่งผลให้ทั้งนั้น เขาจะได้รับความสุขความทุกข์เขาจะดีกับเราไม่ดีกับเราเขาจะศรัทธาเราไม่ศรัทธาเราเขาจะรู้จักเราไม่รู้จักเรา เขาจะรักใคร่พอใจเราหรือไม่รักใคร่พอใจเราเขาจะช่วยเหลือเราหรือช่วยเหลือเขาหรือช่วยเหลือใคร ทุกอย่างก็ล้วนเกิดจากกรรมที่เคยทำร่วมกันมาทั้งนั้น ที่ไม่รู้จักกันก็เพราะไม่เคยสร้างกรรมร่วมกันมาอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจเช่นนี้ เราก็จะไม่มี จิตที่จะออกไปยึดแล้วก่อให้เกิดความทุกข์ทางใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปเกิดความทุกข์เกิดความไม่พอใจความพึงพอใจไม่พึงพอใจความชอบใจไม่ชอบใจถูกใจไม่ถูกใจ อารมณ์ของจิตทั้งหมดทั้งหลายทั้งหมดเหล่านั้นมันก็ย่อมก่อให้เกิด ขึ้นมาเพราะความออกไปยึดว่าคนนั้นเขาดีกับเราไม่ดีกับเราคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาสรรเสริญเรา คนนั้นชอบเราคนนี้ไม่ชอบเรา คนนี้ช่วยเหลือเราคนนี้ไม่ช่วยเหลือเรา หรือจะเป็นอาการใดๆต่างๆนานาของแต่ละบุคคลที่อาศัยอยู่ในสังคมโลกใบนี้ ทั้งที่รู้จักกันไม่รู้จักกันต่างคนต่างทำดีทำไม่ดีทำชั่วทำไม่ชั่วทำถูกทำผิด ความเห็นถูกความเห็นผิด ความเห็นของคนแตกต่างกันไป ทั้งที่เรารู้ก็ดี เราไม่รู้ก็ดี เขารู้เราก็ดีเขาไม่รู้เราก็ดี ทุกอย่างก็ล้วนเป็นกรรมและผลของกรรมที่ส่งผลให้ และล้วนแต่เป็นกรรม ที่สร้างสัมผัสสัมพันธ์กัน หรือไม่สัมผัสสัมพันธ์กัน จึงรู้กันและไม่รู้กันจึงช่วยเหลือกันและไม่ช่วยเหลือกันในลักษณะเช่นนี้ ถ้าเราทำความเข้าใจในลักษณะในนี้ในเบื้องต้นคือในเรื่องของกรรมและผลของกรรมอย่างนี้ที่ส่งผลให้แต่ละบุคคล แล้วมาอาศัยในสังคมโลกใบนี้อันเดียวกันนี้ มันจึงทำให้เกิดทั้งความสุขความทุกข์ความวุ่นวายความสงบขึ้นมานี่ เพราะผลของกรรมและ ที่ส่งผลให้ทั้งนั้น ถ้าเราเข้าใจเช่นนี้เราก็จะไม่ออกไปทุกข์ เราก็จะไม่มีจิตออกไปยึดแล้วก่อให้เกิดความทุกข์ ในลักษณะเช่นนี้ นี่นะคนเราไม่เข้าใจในเรื่องของกรรม ขนาดไม่รู้จักกันเขาอยู่ต่างประเทศเขารบกันเราก็ไปทุกข์กับเขาแล้ว ทำไมเขาต้องรบเขาต้องลากันอันนั้นคือกรรมของเขา เขาเคยสร้างกันร่วมกันมาผลของกรรมก็ส่งผลให้เขาต้องทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่าฟันกัน แต่เราไม่รู้จักเขาแต่เราได้อยู่รู้ได้ดูและเห็น เราก็ไปทุกข์กับเขาในลักษณะเช่นนี้เพราะเราออกไปยึดเขา นั่นแหละคือเราอาศัยอยู่กับสังคมโลกอย่างไม่รู้ไม่เข้าใจ ในเรื่องของกรรมในเบื้องต้น เราก็ออกไปยึดแล้วมาก่อให้เกิดความทุกข์ที่ใจ ในลักษณะเช่นนี้ ดังนั้นแล้วในเบื้องต้น ในการที่จะทำให้ไม่เกิดความทุกข์ทางใจของเราได้ก็คือให้เข้าทำความเข้าใจในเรื่องของกรรมให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ว่ากรรมของแต่ละบุคคลบุคคลย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคลบุคคลไป ถ้าเราทำความเข้าใจได้เช่นนี้ มันก็จะไม่มีตัวจิตที่จะออกไปยึด เอาสิ่งนั้นๆมาเป็นทุกข์ทางใจของเราได้ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของท่ามกลาง ในเรื่องของท่ามกลางในการที่จะไม่ออกไปยึด ในสภาวะธรรมเหล่านั้นที่เกิดมาด้วยกรรม ในท่ามกลางนี้คือว่าให้ทำความเข้าใจให้เห็นเป็นสัจธรรมความเป็นจริง ให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ ที่มีวิญญาณครอง หรือว่าจะเป็นสิ่งใดที่ไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ล้วนแล้วเป็นสัจธรรมของเขาทั้งนั้นสัจธรรมของเขาคือตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างแล้วล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไป แม้แต่เรื่องของกรรมของแต่ละบุคคลก็ ล้วนแล้วแต่ อยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์กฎแห่งนี้ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไปทั้งนั้น นั่นคือสัจธรรมความเป็นจริงของเขาถ้าเราทำความเข้าใจเช่นนี้ได้ เราเข้าใจว่าสัจธรรมความเป็นจริงของแต่ละบุคคลของแต่ละสิ่งของแต่ละอย่างหรือทุกอย่างที่เป็นสภาวะธรรมนั้น ล้วนอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกอย่างทนอยู่ในสภาวะใดไม่ได้ทุกอย่างเราจะไปยึดเอามาเป็นตัวเป็นตนของเราของเขาของใครก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างล้วนเกิดล้วนดับล้วนเกิดล้วนดับอยู่อย่างนั้นโดยธรรมชาติของเขา ความเป็นจริงของเขาย่อมเป็นเช่นนั้นเนี่ย ไม่ว่าคนนั้นจะรวยคนนี้จะจนว่าคนนั้นจะสุขคนนี้จะทุกข์ไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์ ไม่ว่าเราจะดีใจเสียใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่กับเรากับเขากับใคร ก็ล้วนแล้วแต่เกิดดับทั้งนั้นนั่นแหละคือสัจธรรมความเป็นจริงของเขา เราทำความเข้าใจเช่นนี้ได้ จิตของเราก็คลาย ออกจากการไปยึดมั่นในสัจธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้น มันก็จะไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ ที่ใจขึ้นมาได้ ความสงบแห่งใจก็จะเกิดขึ้น ในลักษณะเช่นนี้ และทีนี้บั้นปลาย เมื่อเรารู้เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของสภาวะธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นที่เราอาศัยอยู่ในสังคมโลกใบนี้อยู่ร่วมกับมนุษย์สัตว์เหล่านี้ เมื่อเรารู้เห็นเรื่องของกรรมและสัจธรรมความเป็นจริงเราเข้าใจมาแล้ว เราก็มาเข้าใจในตัวจิตของเราว่าอ๋อตัวจิตของเรานี่นะ ที่มันมีอัตตาตัวตนออกไปยึดเอาพวกนั้น เอาไปยึดกรรม ที่มันเกิดขึ้นกับเขากับเราหรือกับใคร เอาไปยึดในสภาวะธรรมที่เขาเป็นสัจธรรมตามความเป็นจริงของเขานั้น เราทำความเข้าใจให้รู้ให้เห็นที่จิตของเรา ว่าจิตของเรานี่แหละออกไปยึดเอาพวกนั้น ออกไปยึดเอาโลก ที่เขาย่อมเป็นไปตามกรรมของเขาเขาย่อมเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของเขา เราก็มาจัดกำจัดที่จิตของเราที่จะออกไปยึดนี่ พอเราทำความเข้าใจยอมรับความเป็นจริงพวกนั้นแล้ว เราก็มากำจัดอัตตาตัวตนของเรา กำจัดจิตใจที่มีอัตตาตัวตนของเรานี้ออกไปให้สิ้นซากเสีย ให้มันเหลือแต่โลกที่เขาทำงานอยู่ ไม่ให้มีเรา เราไม่มี และไม่มีเรา ที่จะออกไปยึด และก่อให้เกิดความทุกข์ ถ้ามันมีเราอยู่ โลกนั้นมันเป็นเรา เราไปเป็นโลกนั้นอยู่ มันก็จะก่อให้เกิดความทุกข์ ที่ใจขึ้นมาได้ เพราะมันมีความหลงออกไปยึดอยู่ ถ้ามันมีอัตตาตัวตนมันก็จะมีตัวที่จะหลงออกไปยึดอยู่ แต่ถ้าอัตตาตัวตนหมดไปความหลงก็หมดไป ก็ไม่มีตัวอะไรที่จะออกไปยึดเอาโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโลกส่วนใดหรือโลกทั้งใบ เรากำจัดที่ตัวนี้ก็ปล่อยให้เรื่องของโลกเขาทำงานไป เขาจะสุขจะทุกข์ หรือตัวไอเราที่มันอาศัยในธาตุขันธ์นี้จะสุขจะทุกข์มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เขาก็จะทำงานของเขา สัจธรรมเขาจะทำงานของเขา สภาวะธรรมเขาย่อมทำงานของเขาไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของเขาอย่างนั้น ไอ้จิตที่มันรู้แจ้งก็รู้แจ้งไป แต่มันไม่มีเราที่จะออกไปยึด หมดตัวเราที่จะออกไปยึดแค่นั้น มันก็จบปัญหาตัว ที่จะ ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมาได้ นั่นเอง เอาละ ทีนี้ ลองนำสิ่งนี้ สิ่งที่พูดนี้เอาไปคิดพิจารณาต่อยอด ปฏิบัติ ให้เรียนเข้าใจอย่างนี้เช่นนี้ดูดิ ว่าเรา จะคลายทุกข์ปลดเปลื้องทุกข์ ให้สิ้นซากไปได้ จริงหรือไม่นั้น มันขึ้นอยู่กับตัว บุคคลที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติหรือไม่แค่นั้นเอง เอาละขอให้เจริญในธรรม